นี้ซีรีส์ของเราเรื่องอะไรบ้างเอ่ย
DangerousRomance ครับ
ครับผมหัวใจในสายลมครับ
เรื่องราวเป็นยังไงคะเรื่องนี้
เป็น เหมือนการเล่าผ่านสองสังคมครับ
ใช่ครับ
คือคนหนึงเป็นคนที่ครอบครัวค่อนข้างพร้อม แต่แค่เราไม่หยิบโอกาสนั้นขึ้นมาเป็นคนที่ไม่เอาไหนครับแต่อีกคนหนึ่งเป็นคนที่คอยหาเรียกว่าโอกาสตลอดนะฮะ
เป็นคนใฝ่หาโอกาสตลอดว่าทำไมเราถึงแบบไม่มีโอกาสเหมือนเขาเราก็ต้องไปสู้ไปทำงานหาเงินไปเรียนชิงทุนหรือว่าไปทำอะไรก็ตามที่ทำให้เราเนี่ยก้าวไปถึงจุดที่เราต้องการอะไรเงี้ย
อือฮึ แต่ตอนแรกก็ไม่ได้ชอบขี้หน้ากันนะครับแต่พอเราต้องอยู่ด้วยกันเราต้องติวด้วยกันอ่ะมันทำให้ เรามาเติมเต็มซึ่งกันและกันนะครับ
character ของแต่ละคนนะคะรับบทเป็นอะไร character ยังไงบ้างเอ่ย
อืมครับก็สำหรับ character ของสายลมนะครับผมก็สายลมเป็นคนที่ บ้านไม่ได้มีฐานะเลยแต่ทีนี้ด้วยความที่บ้านมีฐานะต้องสู้ทุกอย่างต้องคอยหาโอกาสเองต้องคอยสอบชิงทุนต้องคอยหาเงินเรียนเองต้องคอยทำอะไรทุกอย่างเองซึ่งมันต่างจากเขามากเลยครับ
อือฮึ
ที่ character เป็นยังไงนะ
กังหันก็จะเป็นคนที่ทุกอย่างพร้อมครับแล้วก็ครอบครัวสนับสนุนทุกอย่างแต่เราแค่ รู้สึกว่าขาดอะไรไปบางอย่างแบบนี้ฮะก็เลยไม่สนใจวันๆก็คือเที่ยวเล่นกินไปแบบนี้ฮะจนวันนึงมาเจอเนี่ยสายลมทำให้เรามีจุดหมายในชีวิตใหม่อะครับคือการที่อยากจะเป็นนักบอลเลยอะไร
เรื่องนี้คือจุดขายจุดเด่นของมันคืออะไรคะเรื่องนี้
จุดเด่น dark
ผมว่าความ
พักมากสู้แล้วลูก
ได้ครับ ผมว่านะครับความแตกต่างของเราสองคนนะครับมันจะมีความที่เอาเหรอ
คนละเรื่อง
ความอะไรนะถามว่าอะไรนะครับ
จุดเด่นของเรื่องนี้ค่ะ
อ๋อจุดเด่น
อ๋อจุดเด่นนะครับก็แน่นอนครับชิมอนเพิร์ธนั่นเองคือจุดเด่น
สุดๆเลย
บอกว่าเป็น เรื่องแรกของเราสองคนด้วยครับกับการที่เราวนโคจรมาเจอกันใช่ไหมเสร็จแล้วทีนี้เราก็ได้ร่วมงานกับพี่ฤทธิ์ร่วมกับที่แบบว่า เราก็อยากเจออยู่แล้วอยากร่วมงานกับพี่เขาอยู่แล้วครับผมก็ ผมว่า ซีรีส์เรื่องนี้น่าจะออกมาเป็นความ dark
ดราม่า
ดราม่าแน่ๆครับ ก็ต้องรอดูกัน
แล้วเราสองคนเตรียมพร้อมเรื่องนี้ยังไงกันบ้างคะ
จริงๆมันแทบไม่ต้องเตรียมเลยเตรียมแค่ตัวละครนะคือหนึ่งอ่ะผมกับพี่ชิมอนสนิทกันอยู่แล้วคุยกันได้อยู่แล้วแบบนี้มันก็จะง่ายมากขึ้นอาจจะต้องไปดูเรื่องบทตัวละครมากกว่าที่มากกว่า
ใช่ครับเพราะว่าแบบด้วยความที่มีอะไรคล้ายๆกันเหมือนกันชอบอะไรแบบ
อืม
เหมือนกันจริงๆที่แบบว่า
รถยังเหมือนกันเลยฮะ
เข้ากันง่ายครับก็เลยแบบไม่ต้องปรับอะไรกันมาก
แสดงว่าเรื่องนี้คือไม่มีอะไรหนักใจเลยเตรียมพร้อม
ไม่มีครับ
ตอนนี้ถึงขั้นตอนไหนแล้วคะเรื่องนี้ ถึงขั้นตอนไหนแล้วคะเรื่องนี้
อ๋อ
อ๋อตอนนี้เป็นขั้นเตรียมการอยู่ครับ
ใช่ครับ
รอเปิดกล้องแล้วครับใกล้แล้วครับ
เรียกว่าแบบว่าก็เราก็คือแค่เตรียมที่จะไปเวิร์กช็อปอะไรอย่างนี้แล้ว
ใช่ครับ
ใช่ครับตอนนี้ ใกล้ใกล้ใกล้จะเปิดกล้องแล้วครับอีกประมาณนิดนึง
เร็วๆนี้แหละฮะ
รู้แผนไหมคะว่าแฟนๆจะได้ชมเรื่องนี้เมื่อไหร่เอ่ย
ปีหน้าแน่นอนครับ
ประมาณปีหน้า
นี่ปีหน้าแน่นอนสักเดือนหนึ่ง
แต่ถ้าอย่างเร็วนะครับอาจจะเป็นสิ้นปีนี้
อ่า
อันนี้คืออย่างเร็วนะครับ ใช่เดี๋ยวถ้าไม่เร็วก็ ปีหน้าครับ
อย่าง เพิ่งมาเซ็นที่นี่เจอเขาเป็นคนแรกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นยังไงบ้างเขาช่วยเหลือยังไงบ้างชิมอน
ดีใจมากครับคือบอกเลยพอขึ้นชื่อนี้มาปุ๊บโอเคเลยดีใจมากชิมอน
ชื่อไหน อ๋อแล้วว่า <laughs> มาชื่อแรกแล้วนนท์ไม่ใช่นะ
เฮ้ย
อ่ะ
รู้สึกว่า อุ่นใจครับแล้วเพราะว่าการเล่นแบบนี้ต้องไว้ใจซึ่งกันและกันเราซึ่งเขาเล่นดีมากอ่ะพี่เขาส่งบทมาเขาเป็นคนที่โคตรเก่งคนหนึ่งอะครับ รู้สึกว่ามันเราไม่ต้องปรับตัวอะไรมากแล้วก็สนิทกันอยู่แล้วก็เลยดีใจฮะแล้วก็ต้องขอบคุณโอกาสสำหรับที่ผู้ใหญ่หลายๆท่านให้โอกาสนี้มานะครับสัญญาว่าจะทำดีที่สุดครับ
ค่ะอย่างพี่ชิมอนล่ะคะเป็นไงบ้างเจอ
ครับ
อืม
น้องเพิร์ธเลย เออเป็นเจ้าบ้าน
ครับผมด้วยความที่น้องเพิ่งเข้ามาใหม่ใช่ไหมครับส่วนมากแบบคนที่เข้ามาใหม่มีความตื่นเต้นหรืออะไรอย่างนี้นี่ไม่ใช่ครับนี่เข้ามาด้วยความมุ่งมั่นด้วยความตั้งใจจริงๆและแบบว่าจะเป็นนักแสดงที่ดีซึ่งน้องเขาก็ทำได้จริงๆโอ้ยไม่เอาไม่ไหวกัน
ค่ะ
<laughs> เขินเลย จริงๆน้องมีความแบบตั้งใจมากไม่ว่าจะเป็นเรื่องการทำการบ้านเรื่องการเข้าบทหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยน้องจริงจังการทำงานมากๆครับแล้วบอกเลยว่าซีรีส์เรื่องนี้น้องจะเต็มที่แน่นอน
ค่ะ อย่างวิธีละลายพฤติกรรมด้วยการทำอะไรกันเหรอคะ
กินข้าวกันครับ
ใช่ครับ
<laughs> กินข้าวเนี่ยคุยกันมันก็ การกินข้าวที่สำคัญนะ
สำคัญมากครับ
แล้วแบบแบบได้คุยได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์กันแบบนี้มันก็
อย่างในเรื่องเหมือนเมื่อกี้บอกว่าจะต้องมีแบบไม่ชอบหน้ากันยากไหมคะเพราะว่าพี่เขาก็น่ารักมากเลย
ละลายมากขึ้น
เฮ้ย
<laughs>
บ้าบอ อ่า
ก็อะไรนะ
เอา
พี่
เฮ้ย อ่ะ
นั่นแหละถามบอกว่าแบบเหมือนต้องลืมไปเหมือนกันคำถาม บอกว่า
ต้องเกลียดกันตอนแรกมันเกลียดกันแล้วจะเกลียดลงไหมเพราะว่าพี่เนี่ยน่ารักมากเลยนะ
อ่า คืออย่างสมมติถ้าเป็นเพิร์ธนะฮะก็คงไม่เกลียดชิมอนนะครับแต่ถ้าเป็นกังหันเนี่ยมันพอตามเรื่องมันก็เราก็เล่นตามตัวละครนะฮะ
ตามตัวละคร
ใช่
อย่างความคาดหวังในเรื่องนี้เยอะไหมคะด้วยความที่ทุกคนแบบกรีดกราตั้งแต่คุณด้วยกัน
คือก็
ก็ถ้าถามว่าคาดหวังไหมก็คาดหวังครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วนักแสดงไม่ว่าจะเป็นนักแสดงหรือว่าทางพี่ๆทีมงานเขาเต็มที่กันอยู่แล้ว
อือฮึ อือฮึ
ก็อยากจะให้ทุกคนติดตามเรื่องนี้ออกมาดีๆ
ยินจิกหมอนรอได้เลยไหมคะความน่ารักความแบบประชดประชันหรือปาดน้ำตารอดี
โอ้ยเรื่องนี้มีทุกอารมณ์เลยอ่ะไม่ว่าจะเป็นแบบว่าเตรียมทิชชู่ปาดน้ำตาหรือว่าจะเป็นหมอนที่เอาไว้จิกก็ต้องเตรียมเอาไว้ด้วยครับ
อืม
แสดงว่าจัดเต็มมากๆเรื่องนี้
โอ้ครบทุกรสครับ
ครับ
ค่ะงั้นปักหมุดรอเลยเนาะเมื่อไหร่ยังไงดีคะ
ก็ภายในปีหน้าแน่นอนครับก็ช่วงนี้กำลังเริ่มถ่ายทำแล้วยังไงก็อยากจะฝากทุกคนให้ติดตามซีรีส์ของพวกเราด้วยนะครับทุกเราทุกคนแล้วก็ทีมงานตั้งใจทำกันมากครับ
ครับ
เย่ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคร
ขอบคุณครับ
ับ
อินเสิร์ตค่ะ